สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวปฏิมา รัชตารมย์นะคะ อยู่ห้องสกตหนึ่งสี่หนึ่งเลขที่สิบเอ็ดค่ะ วันนี้จะมานำเสนอเรื่องการรณรงค์อนุรักษ์พลังงานและสิ่งแวดล้อมค่ะ จะมีอะไรบ้างเราไปดูกันค่ะ
เราสามารถช่วยกันประหยัดพลังงานได้ทุกที่และหลากหลายวิธี อย่างเช่น
ไม่เปิดน้ำทิ้งไว้ขณะที่ไม่ได้ใช้ หลังใช้งานเสร็จแล้วปิดก๊อกน้ำให้สนิท ใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีสัญลักษณ์ช่วยรักษาสิ่งแวดล้อม ปิดไฟทุกดวงช่วงพักกลางวันหรือช่วงที่ไม่ได้ใช้งานแล้ว กระดาษที่ใช้แล้วหนึ่งหน้าสามารถนำกลับมารียูสใช้ซ้ำได้อีกทั้งสองหน้า ใช้ถุงผ้าแทนการใช้ถุงพลาสติก และเลือกใช้แก้วส่วนตัวเพื่อลดขยะ เลือกใช้ขนส่งสาธารณะแทนการใช้รถยนต์ส่วนตัว เปิดแอร์ที่อุณหภูมิ ยี่สิบห้า องศา และปิดเมื่อไม่ได้ใช้งาน หรือเปิดเมื่อยามจำเป็น การเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่ซื้อเติมใหม่ได้ ซื้อผลิตภัณฑ์ที่เป็นถุง นำมาเติมใส่ขวดปั๊ม เพื่อลดปริมาณขยะ เปลี่ยนจากหลอดไฟไส้เป็นหลอดไฟ แอล อี ดี เพื่อประหยัดพลังงาน ปลูกต้นไม้ยืนต้นในทิศทางที่ช่วยบังแดดให้บ้านร่มรื่น ก็ช่วยลดภาวะโลกร้อนได้ค่ะ เราสามารถคัดแยกขยะได้ง่ายๆนะคะ ถังเหลืองขยะรีไซเคิล เช่นแก้วกระดาษ เศษพลาสติกขวดพลาสติกค่ะ ถังสีฟ้าขยะทั่วไป เช่นถุงหลอด โฟมเป็นต้นค่ะ ถังสีเขียวขยะเปียก เช่นเศษผักเศษอาหารค่ะ ถังสีแดงคือขยะอันตรายนะคะ เช่นหลอดไฟกระป๋องสเปรย์ ถ่านไฟฉาย แบตเตอรี่ค่ะ ทั้งหมดนี้เราสามารถทำง่ายๆได้เลยนะคะ ในชีวิตประจำวัน ไม่ยากใช่ไหมล่ะคะ
เห็นไหมคะว่ามันไม่ได้ยากเลย เราอยากชวนทุกคนมาร่วมกันเปลี่ยนพฤติกรรมประหยัดพลังงานไปด้วยกันนะคะ พลังงานเป็นสิ่งที่มีค่าต่อการดำรงชีวิตของพวกเราทุกคนนะคะ พวกเราทุกคนนะคะก็มีส่วนช่วยโลกได้ง่ายๆ ด้วยการปรับวันละนิดในชีวิตประจำวันนะคะ ใช้พลังงานให้เกิดประโยชน์และคุ้มค่าที่สุด นอกจากจะช่วยประหยัดไฟ ช่วยลดพลังงาน ช่วยโลกและสิ่งแวดล้อมอีกด้วยค่ะ
ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและรับฟังนะคะ สวัสดีค่ะ